เฮ้ คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังจะบ้าทุกครั้งที่รูดบัตรในซูเปอร์มาร์เก็ตไหม คุณกำลังใช้เงิน7ชั้นเศษจับจาก10เจ้าดอลลาร์ต่อปี แค่เพื่อซื้อผักที่น่าสราและเต็มไปด้วยสารเคมีหรือเปล่า ฟังให้ดีนะ เพียงแค่50ดอลลาร์ใช่แล้ว ประมาณราคาอาหารมื้อหนึ่งนอกบ้าน คุณก็สามารถเลี้ยงทั้งครอบครัวด้วยผักสดอร่อยตลอดทั้งปี เหมือนที่ชาวอามิชทำมาหลายร้อยปี ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ต้องใช้เครื่องมือราคาแพง แค่เคล็ดลับง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ คุณอยากรู้ไหมว่าเพียงแค่ดินปลายตารางฟุตก็สามารถชนะซูเปอร์มาร์เก็ตได้ ให้ผักที่สดกว่า ถูกกว่า และปลอดภัยกว่า หรือไม่ ที่เพนซิลเวเนีย โอไฮโอ และอินเดียนา ครอบครัวอามิชเลี้ยงดูคน8คน ด้วยค่าใช้จ่ายน้อยกว่า2บาทต่อปี พวกเขากินผักสด ทำอาหารมื้อหนักดาด และยังเก็บสะสมได้ พอที่จะผ่านฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ คุณพร้อมหรือยัง ที่จะค้นพบวิธีที่ชาวอามิชเปลี่ยน50ดอลลาร์ให้กลายเป็นผลผลิตกินได้ทั้งปี เหมือนหมัดน็อกเอาท์ใส่บิลค่าอาหารของคุณ การวางแผนฤดูหนาว ความลับของสวนที่อุดมสมบูรณ์ เฮ้ ตอนที่พวกเรายังกินอาหารเหลือจากคริสต์มาสกันอยู่ ชาวอามิชกลับนั่งล้อมวง เปิดดูแคตตาล็อกเมล็ดพันธุ์ วาดแผนผังสวน เหมือนกำลังล่าขุมทรัพย์ คุณอยากรู้ไหมว่าแค่50ดอลลาร์จะกลายเป็นผักนับร้อยแกลลอนได้อย่างไร พวกเขาไม่ได้เลือกเมล็ดพันธุ์แบบสุ่ม แต่คำนวณไว้เลยว่าจะเก็บถั่วฝักเขียวใส่ขวดสำหรับฤดูหนาว กี่โทแปลงดินนิ่มปล่อยตารางฟุต ตรงไหนได้แดดยามเช้าหรือแถวมันฝรั่งควรกว้างเท่าไหร่ พวกเขาทวนบันทึกจากฤดูกาลก่อนนนว่ามะเขือเทศพันธุ์ไหนให้ผลเต็มตะกร้าหัวไชเท้า พันธุ์ไหนเก็บไว้ได้สดตลอดทั้งปี สวนของชาวอามิชอาจมีผักมากถึง 40.7 ชนิด ไม่ใช่เพื่ออวด แต่คือกลยุทธ์ที่จะมีผักสดตั้งแต่หน้าร้อนจนถึงหน้าหนาว เพียงแค่ใช้กระดาษกับปากกา คุณก็สามารถวางแผนปลูกสลับรอบและปลูกแซมได้แล้ว ประหยัดไปเป็นพันดอลลาร์ เมื่อเทียบกับซูเปอร์มาร์เก็ต มาเลย หยิบปากกากับกระดาษแล้วร่างแผนผังสวนของคุณ พร้อมหรือยังที่จะทำให้สวนของคุณระเบิดความอุดมสมบูรณ์ เศร้า ปุ๋ยหมักเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นทองคำดำสำหรับดินของคุณ ลองจินตนาการว่าคุณก้าวออกไปสวนหลังบ้าน มองไปที่กองเศษผักจากมื้อเย็นหรือใบไม้แห้งที่ร่วงเกลื่อน คุณเคยคิดไหมว่ามันสามารถเปลี่ยนสวนของคุณให้กลายเป็นแหล่งผลิตผักชั้นยอดได้ ชาวอามิชไม่ได้เสียเงิน 400 ดอลลาร์ไปกับดินปลูกในถุง หรือ 20 ดอลลาร์ต่อถุงสำหรับปุ๋ยเคมีที่ร้านค้า พวกเขาทำปุ๋ยหมักจากสิ่งที่เรามักจะทิ้งไป เปลือกมันฝรั่ง กองใบหรือต้นหญ้าแห้ง และถ้ามีปุ๋ยมากก็ยิ่งดี คุณอยากรู้ไหมว่าเศษอาหารในครัวจะกลายเป็นทองคำดำที่บำรุงต้นไม้ให้แข็งแรงได้อย่างไร วิธีทำก็ง่ายมาก หาถังไม้หรือมุมสวนขนาด3 by 3 ฟุต มาจัดวางชั้นใบไม้แห้งบน และเศษผักหญ้าสดไนโตรเจน ในอัตรา3 1เติมดินสวนเล็กน้อยเพื่อกระตุ้นจุลินทรีย์ทุก2 สัปดาห์ ให้ใช้จอบกลับกองหนึ่งครั้ง โดยรักษาความชื้นให้พอกับฟองน้ำบิดหมาดๆหลังจาก 6.42 เดือน คุณก็จะได้ปุ๋ยหมักสีเข้มอุดมด้วยสารอาหารดินนี้จะช่วยมะเขือเทศออกผลหวานขึ้นกะหล่ำปลีทนโรคได้ดีขึ้น และกักเก็บน้ำในช่วงแล้งได้ ประหยัดน้ำได้ถึง 50%เมื่อเทียบกับดินทั่วไป เมื่อเทียบกับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยหมักปลอดภัยไม่เป็นพิษ และยังทำให้ผักมีรสชาติดีกว่าที่ซื้อจากร้านอีก ปีหนึ่งคุณสามารถประหยัดเงินได้หลายร้อยดอลลาร์ เพียงแค่ใช้มุมเล็กเดียวของสวนและความอดทนสักหน่อย มาเลยหาถังเก่าๆมารวมเศษผักกับใบไม้แห้ง แล้วเริ่มทำปุ๋ยหมักกัน พร้อมหรือยังที่จะให้ดินในสวนของคุณระเบิดพลังชีวิต 3. การเก็บเมล็ดพันธุ์สวนฟรี หลังจากฤดูกาลแรกคุณเคยถือมะเขือเทศลูกอวบสุกแดง แล้วคิดไหมว่ามันสามารถสร้างสวนใหม่ทั้งสวนสำหรับปีหน้าก็ได้ ชาวอามิชแทบไม่ต้องเสียเงินซื้อเมล็ดหลังจากปีแรก และคุณก็ทำได้เหมือนกัน คุณอยากรู้ไหมว่าพวกเขาเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ ราคา25 ดอลลาร์ให้กลายเป็นสวนที่พึ่งพาตัวเองได้ยาวนานหลายสิบปีได้อย่างไร เคล็ดลับก็คือการเลือกเมล็ดจากพืชที่แข็งแรงที่สุด มะเขือเทศที่ให้ผล50ลูกตั้งแต่เนิ่นถั่วที่ให้เมล็ดนับร้อย หรือพริกที่ต้านทานโรคได้ดี ใช้เฉพาะพันธุ์ดั้งเดิมเท่านั้น เพราะเมล็ดลูกผสมไฮบริดจากร้านจะไม่ให้รุ่นลูกที่เหมือนต้นแม่ วิธีทำคือสำหรับมะเขือเทศให้ผ่าผลสุก ตักเมล็ดและเจนออกใส่ชามน้ำให้หมักไว้2-3 วัน จากนั้นล้างให้สะอาดแล้วผึ่งบนกระดาษทิชชู่จนแห้งสำหรับถั่วให้ปล่อยแห้งคาต้นจนฝักมีเสียงกรุงกริง จากนั้นแกะออกและผึ่งเมล็ดให้แห้ง เก็บเมล็ดไว้ในขวดแก้ว เติมข้าวสารดิบ1ช้อนเพื่อลดความชื้น และวางไว้ในที่เย็น 50-60 ดีกรีเซลเซียส เช่นมุมห้องใต้ดินมะเขือเทศเพียงลูกเดียว สามารถให้เมล็ด 50ถึง8เมล็ด เพียงพอสำหรับปลูกแถวขนาด 20 ฟุต เคล็ดลับนี้ช่วยประหยัดเงินได้ปีละ 40-40 ลูปลอดสารเคมี และยังสร้างพันธุ์ที่ปรับตัวเข้ากับดินในท้องถิ่นของคุณ มาเลย หยิบมะเขือเทศที่สุกที่สุด หรือฝักโทแห้งแก้งไม่กี่ฝัก พร้อมหรือยังสำหรับสวนฟรีของคุณ 4. พืชยืนต้น ปลูกครั้งเดียว เก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิต ลองจินตนาการว่าคุณปลูกพืชเพียงต้นเดียวในวันนี้ แล้วมันจะให้ผักสดคุณได้นานถึง 20 ปี ฟังดูคุ้มค่าสุดๆเลยใช่ไหม ชาวอามิชปลูกหน่อไม้ฝรั่งและรูบาบ พืชยืนต้นที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หลายสิบปี คุณอยากรู้ไหมว่าพืชราคา 40 ดอลลาร์สามารถสร้างอาณาจักรอาหารได้อย่างไร วิธีทำก็คือ เลือกมุมสวนขนาด5 by 5 ฟุต ที่ได้รับแสงแดดจ้าอย่างน้อยวันละ 6 ชั่วโมง และมีดินร่วนซุยระบายน้ำดีจากการเติมปุ๋ยหมักปลูกต้นรูบาบ แต่ละต้นจะให้ก้านสดปีละ 10-15 ปอนด์เพียงพอสำหรับทำแยมพายหรือซอสเลี้ยงทั้งครอบครัว หลังจาก 3 ปีคุณสามารถแบ่งออกมาได้อีก 2-3 ต้นฟรีดีสำหรับหน่อไม้ฝรั่งให้ปลูกหัวลึก 6 นิ้ว ห่างกัน 18 นิ้ว จะได้เก็บเกี่ยวยาวนาน 6-8 สัปดาห์ ทุกฤดูใบไม้ผลิโดยแต่ละต้นให้หน่อสด 1-2 ปอนด์ทั้งสองชนิดนี้มีรากลึกทนแรง และให้ผักตั้งแต่ช่วงต้นฤดูที่สวนยังว่างเปล่า เมื่อเทียบกับการซื้อเมล็ดพันธุ์ทุกปี10 ดอลลาร์ซิดนีซีเคล็ดลับนี้ช่วยประหยัดเงินปลอดสารเคมี และลดแรงในการปลูกซ้ำ แค่เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมและดูแลในปีแรก คุณก็จะมีผักสดกินได้ตลอดปีมาเลย ลองซื้อต้นรูบาบหรือต้นหน่อไม้ฝรั่งไม่กี่ต้น พร้อมหรือยัง ที่จะกินผักสดไปตลอดชีวิต 5. การปลูกสลับรอบผักสดทุกวันตลอดทั้งปี คุณเคยรู้สึกหงุดหงิดไหม เวลาที่ผักกาดหอมทั้งแถวสุกพร้อมกันหมด จนไม่มีอะไรเหลือให้เก็บในครั้งต่อไป ชาวอามิชมีเคล็ดลับที่ดีกว่า ในการทำให้โต๊ะอาหารของพวกเขาเต็มไปด้วยผักสดอยู่เสมอ คุณอยากรู้ไหมว่าพวกเขามีผักสดกินทุกวันได้อย่างไร พวกเขาใช้วิธีปลูกสลับรอบโดยปลูกถั่วแครอทและหัวไชเท้าทุก2 สัปดาห์ วิธีทำคือ แบ่งแถวปลูกยาว 10 ฟุตออกเป็นสี่ส่วน แล้วปลูกหัวไชเท้า 10 เมล็ด ห่างกัน 2 นิ้ว ทุก1-2 สัปดาห์ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงสิงหาคม ผลลัพธ์ก็คือคุณจะได้เก็บหัวไชเท้ายาว10ถึง20หัวต่อสัปดาห์ แทนที่จะได้ไม่ป้าหัวในครั้งเดียว วิธีสามพี่น้องก็ฉลาดสุดๆ โดยปลูกข้าวโพดสูง 6 ฟุตให้เป็นข้างสำหรับถูเลื่อย ซึ่งช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้ดิน ขณะที่ฟักทองหรือสควอชแผ่ใบคลุมพื้นเพื่อยับยั้งวัชพืช พื้นที่เพียง1 ตารางฟุต สามารถให้ผลผลิตมากกว่าการปลูกแยกถึง 3 เท่า เคล็ดลับนี้ช่วยใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า ประหยัดเวลา และให้ผักสดปลอดภัยตลอดทั้งปี ตั้งแต่สลัดฤดูร้อนจนถึงซุปฤดูหนาว ลองปลูกหัวไชเท้า 10 เมล็ดทุก2 สัปดาห์ดูสิ พร้อมหรือยัง ที่จะทำให้โต๊ะอาหารของคุณเต็มผักสดอยู่เสมอ 6. การประหยัดน้ำ ใช้น้ำฝนรดน้ำสวนฟรี ลองจินตนาการว่าค่าใช้น้ำช่วงหน้าร้อนจะไม่ทำให้กระเป๋าคุณแซบอีกต่อไป ฟังดูน่าสนใจใช่ไหม ชาวอามิชรดน้ำสวนโดยไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เพราะพวกเขาใช้น้ำฝน คุณเชื่อไหมว่าฝนตกเพียงครั้งเดียวก็ให้น้ำฟรีถึง600แกลลอน วิธีทำก็ง่ายมาก วางถังขนาด 50 แกลลอนไว้ใต้รางน้ำฝน จากหลังคาขนาด1,000 ตารางฟุต ทุกฝนที่ตกลงมามิดนิ้ว จะให้น้ำถึง600แกลลอน น้ำฝนมีคลอรีน ซึ่งดีกว่าน้ำประปาสำหรับต้นไม้ ใช้ฟางคลุมหนา 3 นิ้วรอบพมโคนต้นไม้เพื่อลดความต้องการรดน้ำลงถึง 70%และป้องกันวัชพืช อยากรดน้ำแบบฉลาดไหม ใช้ขวดนมพลาสติก1แกลลอน เจาะรูเล็ก3รูที่ก้น วางข้างต้นไม้แล้วเติมน้ำลงไป มันจะหยดช้า ประหยัดกว่าระบบน้ำ ราคา200ดอลลาร์รดน้ำให้ชุ่มในตอนเช้า สัปดาห์ละ2ครั้ง ครั้งละ1นิ้ว เพื่อส่งเสริมรากแข็งแรงและทนแล้งได้ เคล็ดลับนี้ช่วยประหยัดเงิน ปลอดภัย และทำให้ต้นไม้สุขภาพดีขึ้น มาเลยตั้งถังรองน้ำฝนไว้ใต้หลังคาของคุณ พร้อมหรือยังที่จะมีสวนเขียวชอุ่ม และกระเป๋าสตางค์ที่เต็มอยู่เสมอ 7. การปลูกรวมไล่ศัตรูพืช โดยไม่ต้องใช้สารเคมี คุณเคยคิดไหมว่าการปลูกดอกไม้ไว้ข้างผัก สามารถช่วยรักษาสวนทั้งสวนของคุณได้ ชาวอามิชสามารถกำจัดศัตรูพืชและโรคได้ถึง 80%โดยไม่ต้องเสียเงิน 50-100 ดอลลาร์ไปกับยาฆ่าแมง คุณอยากรู้ไหมว่าพวกเขาทำให้สวนสะอาดและปลอดภัยได้อย่างไร วิธีทำคือ ปลูกดาวเรืองรอบแปลงผักห่างกันต้นละ12นิ้ว เพื่อไล่เพลี้ยและแมงหวี่ข้าว โรยกระเทียมไว้ระหว่างต้นผักห่างกัน4 นิ้ว เพื่อขับไล่แมลง ขณะที่โหระพาที่ปลูกใกล้มะเขือเทศ ช่วยทำให้ผลมีรสหวานขึ้น ดอกนาสตอเตรียมจะดึงดูดศัตรูพืชอย่างแมงสควอชทำให้ผักหลักของคุณปลอดภัย แถมยังรับประทานได้เพิ่มรสเผ็ดนิดๆให้สลัดอีกด้วย เทคนิคชาวอามิชมักจะเก็บแมลงศัตรูพืชตัวใหญ่ เช่นด้วงมันฝรั่ง โดยได้เงิน 5 เซนต์ต่อหนึ่งตัว ถูกกว่าการใช้สารเคมีแน่นอน และยังมีการหมุนเวียนพืชทุกๆ 4 ปี จากมันฝรั่งเป็นถั่ว แล้วจึงปลูกข้าวโพด เพื่อตัดวงจรศัตรูพืช เคล็ดลับนี้ช่วยประหยัดเงิน ปลอดสารเคมี และทำให้สวนยั่งยืน ลองปลูกดาวเรือง5ต้นข้างแปลงมะเขือเทศของคุณดูสิ พร้อมหรือยังที่จะทำให้ศัตรูพืชวิ่งหนีหาย 8. การถนอมอาหารเสบียงฤดูหนาวของคุณ ลองจินตนาการว่าคุณเปิดห้องเก็บของแล้วเห็นอาหารสดอร่อย3ใบควอตเต็มตู้พอสำทั้งปี ฟังดูเหมือนความฝันใช่ไหม ชาวอามิชสามารถเปลี่ยนผักราคา 50 ดอลลาร์ให้กลายเป็นอาหารสำหรับฤดูหนาวที่มีมูลค่า8ดอลลาร์ คุณอยากรู้ไหมว่าพวกเขาทำอย่างไร วิธีทำคือ สร้างห้องเก็บรากพืชขนาด6 by 6 ฟุต ลึก 4 ฟุต ขุดลงในดินหรือใต้บ้านบุด้วยหินหรือคอนกรีต เพื่อรักษาอุณหภูมิ32ถึง40 กูเดรวีมันฝรั่งแครอทและกะหล่ำปลีจะคงความสดได้นานถึง8เดือน โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า สำหรับการทำอาหารกระป๋องเก็บโถฝักเขียว ตอนที่กำลังสดที่สุด ลวกน้ำเดือด3นาที ใส่โถควอแล้วนำไปนึ่งด้วยหม้อความดัน 25 นาที ที่ 10 psi โอราคา2ดอลลาร์1โถสามารถทดแทนผักจากซูเปอร์มาร์เก็ตมูลค่า8ดอลลาร์ได้หั่นแอปเปิลแล้วตากแห้งที่อุณหภูมิ135 ดีกรี F ให้เตาอบหรือแขวนไว้ในที่อากาศถ่ายเทเพื่อใช้ได้ตลอดปี เคล็ดลับนี้ช่วยประหยัดค่าอาหารฤดูหนาวปลอดภัยและอร่อยกว่าที่ซื้อจากร้านลองทำแตงกวาดองหนึ่งโถ หรือหั่นแอปเปิล5ลูกเพื่อตากแห้ง ดูสิ พร้อมหรือยังสำหรับห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยเสบียง 9. การใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า สวนเล็กผลผลิตมหาศาล คุณคิดว่าคุณต้องมีที่ดินเป็นเอเคอร์ ถึงจะมีสวนได้หรือเปล่า ชาวอามิชสามารถเปลี่ยนพื้นที่เพียง 20 ตารางฟุต ให้กลายเป็นที่เก็บอาหารได้ คุณเชื่อไหมว่าเล้าของคุณเองก็สามารถปลูกผักได้ วิธีทำคือ สร้างค้างไม้สูง 8 ฟุต ปลูกถั่วเลยหรือแตงกวา ซึ่งให้ผลผลิตมากกว่าการปลูกบนดินถึง 3 เท่า ปลูกให้หนาแน่น ผักกาดหอมระยะห่าง 4 นิ้ว หัวไชเท้าระยะห่าง 2 นิ้ว ในแปลงขนาด4 by 4 ฟุต ใช้กระถางเก่าหรือภาชนะไม้ลึก10นิ้วสำหรับมะเขือเทศ และลึก 6 นิ้วสำหรับสมุนไพร อย่าลืมเจาะรูระบายน้ำและรองก้นกระถางด้วยกรวด สมุนไพรสามารถไว้บนขอบหน้าต่าง มะเขือเทศเชอรี่ ใส่กระถางแขนสูง 3 ฟุต การปลูกสลับรอบ เมื่อเก็บหัวไชเท้าเสร็จแล้วให้ปลูกผักกาดหอมต่อทันที เคล็ดลับนี้ช่วยใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ลองปลูกถั่วเลื้อยตามแนวเร้า หรือปลูกสมุนไพรบนขอบหน้าต่างของคุณ พร้อมหรือยังที่จะให้สวนเล็กเอี้ยงของคุณระเบิดผลผลิตอย่างล้นเหลือ 10. การปลูกให้ถูกเวลาหว่านเมล็ดในจังหวะที่ใช่ เก็บเกี่ยวตามฤดูกาล ลองจินตนาการว่าคุณปลูกเมล็ดในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดี แล้วสวนของคุณจะมอบผักสดตามฤดูกาลที่ดีที่สุดให้คุณ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหม ชาวอามิชไม่ได้ปลูกตามปฏิทิน แต่ปลูกตามสภาพดินและอากาศ คุณอยากรู้ไหมว่าพวกเขาเก็บเกี่ยวได้ตรงเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอได้อย่างไร วิธีทำคือ ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิดิน ราคาประมาณ 5 ดอลลาร์จากร้าน ตรวจดูก่อนปลูก มะเขือเทศและพริกต้องการดินที่ 60 ดีกรีฟุมปกติช่วงกลางเดือนพฤษภาคม หากปลูกเร็วเกินไปในดินที่อุณหภูมิ 50 ดีฟูเฟลต้นจะชะงักและช้ากว่า 2 สัปดาห์ พืชฤดูเย็นอย่างผักกาดหอมและเถาลันเตาสามารถปลูกได้เร็ว 4-6 สัปดาห์ก่อนน้ำค้างแข็งครั้งสุดท้าย มีนาคมเมษายน เพราะทนได้ถึง 48 ดีกรีเฟในฤดูใบร่วงให้ปลูกกะหล่ำปลีและกะหล่ำดาวตั้งแต่เดือนสิงหาคม และเก็บเกี่ยวในเดือนตุลาคม เมื่ออากาศเย็นทำให้รสหวานขึ้น ตรวจดินทุกสัปดาห์ จดบันทึกอุณหภูมิและปลูกตามรูปแบบอากาศในท้องถิ่น เคล็ดลับนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแค่ต้องใช้ความอดทน แต่จะทำให้ได้ผักตามฤดูกาลปลอดสาร และให้ผลผลิตสูงมาเลย ไปซื้อเทอร์โมมิเตอร์วัดดินแล้วตรวจแปลงผักของคุณ พร้อมหรือยัง ที่จะเก็บเกี่ยวตามฤดูกาล ลองนึกภาพโต๊ะอาหารของคุณเต็มไปด้วยผักสดอร่อยเสมอ กระเป๋าสตางค์ยังอวบอุ่น และไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมี ฟังดูยอดเยี่ยมใช่ไหม ชาวอามิชพิสูจน์แล้วว่าเพียง 50 ดอลลาร์และพื้นที่1ได้ตารางฟุตในสวน ก็เพียงพอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ตลอดทั้งปี คุณอยากใช้ชีวิตอิสระแบบพวกเขาไหม จากปุ๋ยหมักฟรีและการเก็บเมล็ดเอง ไปถึงการใช้น้ำฝน เคล็ดลับเหล่านี้ไม่เพียงช่วยประหยัดเงิน แต่ยังนำมาซึ่งความสุขของการพึ่งพาตนเอง ด้วยแค่ถังเศษผักเมล็ดมะเขือเทศไม่กี่เมล็ด หรือถังเก็บน้ำฝน คุณก็พร้อมดูแลอาหารของครอบครัวแล้ว มาเลย เริ่มวันนี้เลย วาดแผนสวนทำปุ๋ยหมักเก็บเมล็ดสวนแบบอามิชไม่ใช่แค่เรื่องผักยามาเดอร์แต่มันคือเสรีภาพทางอาหาร แล้วคุณจะรออะไรอยู่ เริ่มปลูกในแบบอามิชเดี๋ยวนี้เลย